เราจะตกหลุมรักจากภาพวาดได้ไหมนะ
รักแรกของเธอเป็นคนยังไง
หนูเคยชอบคนคนหนึ่งจากภาพวาดอะ แต่ไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลยนะ หนูรู้สึกได้ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่น่าสนใจมาก ถึงได้วาดรูปแบบนั้นออกมาได้
คือหนูมีเพื่อนสนิทคนนึงค่ะ เก่งจนเพื่อนๆในรุ่นเรียกว่าอาจารย์ริน กวาดรางวัลมาทุกปีแล้วค่ะ แต่ ไออาจารย์รินเนี่ยค่ะมัน
โด โอเค
ค่อนข้างติดอะค่ะ
ต่อจากนี้ไปที่นี่จะเป็นบ้านใหม่ของพวกแก
จินตาอาร์คิเทคยินดีต้อนรับจ้ะน้องริน
ช่วยเขียน CAD ทั้งหมดนี้ให้หน่อย ขอภายในวันนี้นะ
คุณเรนกับคุณมิ้งเนี่ยเขามีโปรเจกต์ที่จะ renovate บ้านที่ต่างจังหวัด
ก่อนอื่นเนี่ย เรามาจัดบ้านให้ดูมีชีวิตกันก่อนดีกว่า เรามาสวมบทบาทเป็นคุณเลคุณมิ้งดีไหม
เพื่ออะไร
ก็จะได้รู้ไง ว่าเวลาคนรักเขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน มันจะเป็นยังไง เจรู้ปะ คุณมิ้งเคยบอกว่า เขาไม่เคยคิดจะตกหลุมรักคุณเลน แต่พอได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ก็รู้สึกชอบมากขึ้นเรื่อยๆ เจว่ามันเป็นไปได้ปะ เจ ถ้าคุณเลนกับคุณมิ้งเขาตกหลุมรักกันที่นี่ล่ะ
ยังไง
หนูวาดบ้านหลังนี้แทนคำขอบคุณที่พี่มายช่วยติวให้หนูนะ พี่มายอ่ะเป็นแรงบันดาลใจของหนู หนูอยากเป็นสถาปนิกที่เก่งเหมือนพี่มาย
แล้วก็เป็นรักแรกของเจด้วยใช่ปะ
พี่ทำแบบนี้กับหนูได้ยังไง ตอบมาดิว่าพี่ทำแบบนี้กับหนูได้ยังไง
ที่รัก ทำไมอะ ทำไมเราต้องทำงานคนละบริษัทกันด้วยเนี่ย
ออกแบบ ไม่รักพี่แล้วจริงๆหรอ แต่ออกแบบรู้ใช่ไหม ว่าพี่ยังรักออกแบบอยู่
เราลองคบกันดูไหม แบบที่ไม่ต้องสมมุติว่าเป็นแฟนกันแล้วอะ
And I smile behind your back a thousand more times a day, 'cause nobody knows
เจรักหนูไหม
No one can know how deep.
เป็นอะไรมากไหม
มือเจ๊
ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรหนูโอเค